เหมือนที่บอกค่ะ พอมาเส้นนี้สิ่งที่จะต้องเจอทุกครั้งเลย เกรซเรียนที่เชียงรายนะคะ จุฬาภรณ์ เส้นนี้คือเส้นปราบเซียนสำหรับเกรซจริงๆ มาทุกครั้งเวียนหัวทุกรอบเลยทุกคน เขาเรียกว่าอาการเมารถ <laughs> จริงๆ วันนี้ไม่ได้กินยาเพราะว่าอยากถ่ายคลิปมาด้วยนะคะ ปกติกินยาแก้เมาอ่ะมันก็จะง่วงนอน แล้วก็แบบมันไม่ได้ชมวิวชมธรรมชาติอะไรเลยอะค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้พยายามจะพูดอยู่ห้ามเวียนหัวห้ามเวียนคุณครูอ่ะเขาก็สังเกตเห็นเกรซอะชอบเมารถ เขาก็เลยมีเทคนิควันนี้อยากแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เกรซกับคุณภูทำเวลาที่เกรซเดินทางแล้วเกรซเวียนหัวเมารถละกันขอเรียกเลยว่าเมารถค่ะทุกคนตอนนี้คือเมารถค่ะ คุณภูให้ทำตอนนี้ค่ะเราขึ้นมาในจุดที่ภูเขาแบบใกล้ถึงภูลังกาแล้วมันเริ่มแบบเนี่ยค่ะตอนนี้หูอื้อ กลืนน้ำลายปุ๊บหูจะแบบรู้สึกปิ๊บปิ๊บปิ๊บเหมือนแบบมีอากาศออกมาสิ่งแรกที่คุณภูบอกว่าให้เกรซทำก็คือบอกว่าให้เกรซจิบน้ำทำตามขั้นตอน จิบนะคะทุกคนไม่ต้องดื่มนะจิบนิดๆพอจิบแล้วกลืนเข้าไปปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าหูเราเริ่มแบบไม่อื้อละ แต่ก็ยังอื้ออยู่พอหูเริ่มไม่อื้อแล้ว ต่อไปต้องทำยังไงนะคะคุณครู
เรามาดูก่อนจริงๆก็คือการที่เราเมารถเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเนาะคือขับคนขับเหวี่ยงไหมอะไรไหมแต่ว่าสาเหตุสำคัญเนี่ยทำไมมันต้องเมาถ้าสมมุติเราขับพื้นที่ราบอะแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำไมไม่เมาอะ แต่ทำไมต้องขึ้นเขาแล้วเมาคือจริงๆมันคือแรงดันในร่างกายที่มันปรับสมดุลไม่ทันแค่นั้นเองเวลาเราขับรถขึ้นเนี่ยเราใช้เวลาการขับขึ้นแป๊บเดียวเองร่างกายเราอยู่ที่ต่ำและอยู่ดีๆขึ้นอยู่ที่สูงเนี่ยมัน แรงดันในร่างกายเราปรับไม่ทันมันทำให้ แรงดันในสมองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยน โดยฉับพลันเพราะฉะนั้นวิธีการของผมคือเวลาเราขับรถ ในห้องโดยสารใช่ไหมครับในห้องโดยสารก็จะมีแรงดันอีกระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับแรงดันในร่างกายเราอ่ะให้เท่ากับแรงดันภายนอกครับ ที่ของเราคืออย่าเปิดกระจกครั้งเดียวครับ ให้เราแง้มกระจกก่อนเพื่อให้แรงดันภายในตัวห้องโดยสารเราอ่ะ มันค่อยๆปรับให้มันใกล้เคียงกับภายนอกมากที่สุดก่อน
คุณครูพูดปุ๊บขอทำเลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้จิบน้ำไปแล้วก็
อ่า
ลดกระจกลงนิดนึงนะคะเพื่อให้
อ่า
อากาศข้างนอกอ่ะ
ทั้งสองข้าง อ่า
ทั้งสองข้างเลยให้อากาศข้างนอกอ่ะเข้ามาสู่ข้างในนะคะเพื่อให้เกรซแบบว่า
อ่า
หายอาการเวียนหัวแต่ตอนนี้ก็ยังเมาอยู่
แล้วก็ ต้องขับให้ช้าลงด้วยนะครับ
ขับช้าลงถูกต้อง
ขับช้าลงนิดนึง
ตอนนี้ความเร็วก็ต้องลดลงนิดนึงเพราะว่าเส้นนี้ค่ะทุกเส้นนี้เป็นเส้นที่แบบว่า คนขับคงจะมันอะเพลินอะแต่ว่าคนนั่งอะจะรู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าจังหวะเขาลงจะฟลุ๊บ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 อย่างเงี้ยค่ะคือเขาเบรกก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องลงแบบต่อเนื่องแล้วเมื่อกี้เราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะลงแกก็จะชอบเวียนหัวเอาแถวๆนี้แหละค่ะแต่ว่าก็ วันนี้เหมือนที่บอกทริคเนี้ยใช้มาตลอดพอเริ่มรู้สึกเวียนหัวก็จะจิบน้ำแล้วก็กดกระจกลงแบบนี้นะคะนิดนึงเนาะแล้วก็ให้อากาศข้างนอกเข้ามาสู่ในรถ อย่างเงี้ยสักพักนึง เนี่ยค่ะพอเปิดอากาศเอาข้างอากาศข้างนอกเข้ามาเราจะรู้สึกว่า หายใจสดชื่นขึ้นเหมือนเราได้อากาศข้างนอกค่ะปกติเราเปิดแต่แอร์ข้างในใช่ไหมตอนนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ก็
ถามว่า เปิด และเราแง้มไปเนี่ยถึงเมื่อไหร่ก็ให้เรามีความรู้สึกว่าเรา ให้สังเกตคนที่เขามีอาการดีกว่า ถ้าเขามีอาการแล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มหายใจสะดวกขึ้น เริ่มเวียนหัวน้อยลง อ่ะ
อือฮึ
แปลว่าร่างกายเขาเริ่มปรับสภาพกับอากาศข้างนอกได้เราก็ค่อยเปิดลดกระจกทั้งหมด
อืม
พอเราลดกระจกทั้งหมดได้แล้วเราปรับสมดุล ของคนที่มีอาการได้แล้วเนี่ย ทีนี้สบายแล้วคนขับก็จะเต็มที่ได้เลยเพราะว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับ แรงกด สภาพอากาศ แรงกดอากาศเนี่ย กับสถานที่นั้นได้แล้ว
อืม โอเคดีขึ้นจริงๆค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณพันกว่าเลยเพราะฉะนั้นมันมีอาการทั้งแบบแรงกดอากาศเวียนหัวภูเขาทางเลี้ยวสำหรับทริคแบบว่าทริคเล็กๆสำหรับการแก้เมานะคะ